คนเนี้ยชื่อออม ขวัญมนัส อยู่เจริญ จริงๆแล้วก็กับคนนี้ก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้น ก็แค่ เรียน ทำงานกลุ่ม กินข้าว ถ่ายรูป เดินกลับหอ รอเรียน ไปซื้อหลาน จะไปเอาหมามาเลี้ยง เที่ยว ไปหอ ไปดูโชว์ สอบ กินเลี้ยง จริงๆก็ไม่ได้สนิทขนาดนั้น
กินข้าวกับเพื่อนๆ พี่ออม ออกสาวดีๆกงพร้อม คนเลี้ยงพร้อม คนร่วมบ้านไม่พร้อม
ทำไมเพื่อนๆดูนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเลย
เอ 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 เออ ไฮเบสไฮเบส มีความสุขสวัสดีครับ
ความเดิมตอนที่แล้ว
เพื่อนๆบ๊ายบายด้วย เฟกอะ
ครั้งหน้าอยู่ถึงเช้า ไม่อยู่ให้แฉเลย
เปิดแมส
ดู
ของขวัญอะ
ของขวัญเจอกัน
สวัสดีผู้ติดตามอกทุกคน วันที่ สิบหก ตุลานี้วันเกิดเรานะ ทุกคนอย่าลืมมาให้ของขวัญวันเกิดเราด้วยนะ ขอบคุณมากเลยทุกคน รักนะ
ความหวานร้านดัง
มีเมนูเดียว
ร้านดัง ร้านดัง ร้านดังนี่ไงเพื่อนๆบีบแล้ว
ได้ครับ จุกแล้ว
อันนี้อะไร แก้ม
วันศุกร์ที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้าทุ่มห้าสิบหก
พี่ออมยี่สิบแล้ว
Don't think I could forgive myself.
I'm sorry for
พี่พี่เอาไป
And I could care less.
ทำรอยเพื่อนอยู่ปะเนี่ยเอาเพื่อนปะเนี่ย
But you know, you hurt me pretty good.
กูอะตกยังตกใจเลย
ไม่ได้
Yeah, we made each other bleed, and we tasted it.
มึงบอกมาคัตเตอร์เลย
มาเป่าจ้า มาเป่าจ้า
I'm here to admit that you were my medicine.
เป่า
ขอให้ความแพ้ไปมีผัวไว
Oh, love, I couldn't quit
นี่คือดอกทานตะวันแล้วนะ
ดอกทานตะวัน
sleeping next to me.
โอ้ยน้ำตาจะไหล
ร้องไห้เลยพี่ออมอยากเห็นซีนนี้ขอพรเยอะๆพี่ออม
'Cause I really loved you.
เออได้ได้ขอยันนานแล้วกัน
เอาเลย
Ooh, ooh.
สาธุพอแล้วนะ
เป่าเลย
Thank you for the happiest year of my life.
เปิดคัดเอา
ไปไปเปิดไฟ
พี่ออมดีใจไหม
Thank you for the happiest year of my life.
คิดว่าจะเหมือนปีที่แล้วอะไรก็ไม่รู้
รู้ไหมว่ามันกี่บาท
กี่บาท
สี่พันห้า
เกิน